สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะเดี๋ยวมิ้นจะพามาแนะนำ Top Up to List หรือว่า หนึ่งเจ็ดห้า ที่เรารู้จักกันนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงแล้วก็ดีนะคะ แล้วบริษัท ไอ ที เอส ของเรานะคะ ซึ่งได้เป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทเครือข่ายที่มีชื่อเสียงที่หนึ่งนะคะ ที่นำเอาคลื่นสัญญาณดีๆนะคะมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นตัวนำในการที่จะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตได้ เพราะว่าเขาวิสัยทัศน์ของเจ้าของเขาได้เล็งเห็นถึงตรงที่ว่าทุกคนต้องใช้ในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี เพราะว่าทุกวันนี้เกือบจะทุกคนต้องทำการไลฟ์สดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เขาเป็นซิมโปร วี ไอ พี นะคะ โทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้น แล้วก็เน็ตแรงเร็วดีนะคะ นี่ก็จะเป็น รายรายรับของท่านผู้นำของเราที่ชื่อพี่เฉียบนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของมิ้นนะคะ ที่มาเรียน เรื่อง TikTok พื้นฐาน แล้วก็ TikTok แบบมืออาชีพนะคะ แล้วก็มาเข้าคอร์สปั้นคุณให้เป็น เค โอ แอล ของมิ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวของพี่เฉียบเองเขาได้แนะนำ เน็ตโปร วี ไอ พี นี้ให้มิ้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือมิ้นไลฟ์สดแล้วก็เน็ตสะดุดนะคะ นี่เป็นรายรายรับของมิ้นนะที่ได้มานะคะ จากบริษัทนี้นะคะ ซึ่งถามว่า พอใจไหมนะคะ ก็คือมันตอบโจทย์อะค่ะ ปัญหาทุกปัญหาเกิดขึ้นน่ะ หลังจากที่เราแก้ปัญหาเนี่ย นี่เป็นธุรกิจใหม่ หลังจากที่มิ้นแก้ปัญหาเรื่องเอ่อไลฟ์สดแล้วก็เน็ตค้างเนาะ ในห้องอะ เน็ตค้างเน็ตสะดุด แล้วคราวนี้เอ่อตอนที่เราไลฟ์อยู่เนี่ย คนหายหมดเลยนะคะเนี่ยปัญหาหนึ่งที่หลายๆท่านเจอ <coughs> ตัวมิ้นเองก็เจอตรงปัญหานี้นะคะ และแต่พอดีมิ้นอะจังหวะดีคือได้รู้จักกับลูกศิษย์ที่เขาทำเกี่ยวกับตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เลยทำให้มิ้นอะตัดสินใจทันทีเลยนะคะ ซึ่งวันแรกที่เราใช้เราแค่คิดว่ามันแก้ปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งเทียบราคาแล้วเราใช้ต่อเดือน หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมาใช้ตัวนี้มันคือ หกร้อยเก้าสิบเก้า มิ้นใช้สองเบอร์ด้วยนะ ใช้สองค่าย เสร็จแล้ว มันมีสัญญาณเน็ตที่มีปัญหาตลอดเวลานะคะ มิ้นก็เลยมาเปลี่ยนเป็น มาใช้ หนึ่งเจ็ดห้า เนาะ เป็นโปร วี ไอ พี ของทางค่ายที่ชื่อว่าตัว T นะคะ สีแดงๆนะคะ แล้วเราก็เอามาใช้ พอเราเอามาใช้ปั๊บนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออ สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมากเลย ไม่มีปัญหานะคะ แล้วเราก็เลยเอออันนี้ก็ต้องเนี่ยต้องขอขอบคุณเนาะพี่พี่นงกับพี่เฉียบนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่มาเรียนคอร์สเขาเรียกว่าปั้นคุณให้เป็น เค โอ แอล ของมิ้นนะคะ มิ้นก็คือเปิดคอร์สขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะเรียน TikTok แบบมืออาชีพนะคะ แล้วก็ พี่ๆเขาน่ะเขามี สินค้าที่ดี มีบริษัทที่ดีนะคะ เขาอยากจะมาต่อยอดด้านธุรกิจนะคะ แต่ตัวมิ้นเองน่ะคือเรามีความรู้ด้านนี้ แล้วก็เราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนมาเรียนอยู่แล้ว แล้วตัวมิ้นเองก็เป็นคนเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เอาสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเขามีเนี่ยมา มาแบ่งปันนะคะ แล้วคราวนี้มิ้นก็ปลดล็อกให้พี่เขา พี่เขาก็หลังจากที่ได้เรียนกับมิ้นสองวันนะคะ ปลดล็อกเรื่องของ mindset ปั๊บ เรื่องของการขายมิ้นมิ้นบอกการที่วันนี้เรามาขายเรามันเป็นเป็นเป็นการแก้ปัญหานะคะ แล้วพี่เฉียบก็พอรู้แค่นี้นะคะ พี่เฉียบก็ไลฟ์สดเลย แล้วก็มีมิ้นนะคะที่เป็นคนแรกที่ตัดสินใจ พี่เฉียบไลฟ์สดทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด วัน แล้วมิ้นถึงตัดสินใจเป็น ลูกค้าคนแรกใน TikTok ให้กับพี่เฉียบนะคะ แล้วคราวนี้ มินก็ได้ไปมาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแล้วเนาะเหมือนกับว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ไอ ที เอส นะคะซึ่งถามว่าดีไหมมันเป็นลักษณะของ binary นะคะ binary ซึ่งแผนการตลาดของเขาอะจ่ายเยอะมากๆรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดอะจ่ายขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นอะไรที่จ่ายเยอะมากๆและเติบโตแบบก้าวกระโดดเนาะเพราะมินเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ตามตอนแรกคุณเห็นนะจะจะมี เงินของมินนะที่ที่อยู่ในนี้นะคะที่แบบไม่กี่วันเองนะคะจากการที่เราใช้ดีแล้วเราก็บอกต่อลูกศิษย์แต่ละคนเราแต่ละคนก็มองเห็นถึงภาพของการเติบโตในในในภาพรวมนะคะเขาก็อยากจะ เอาไปต่อยอดบ้างนะคะเขาก็อยากเอาไปต่อยอดบ้างแล้วจนกระทั่งทำให้ตอนนี้นะคะลูกศิษย์ลูกหาของมิ้นที่เขาก็ไปไลฟ์สดแล้วก็ไปแบบแบ่งปันให้เพื่อนๆนั่นแหละว่าถ้าใครอยากจะไลฟ์สดก็ใช้สัญญาณนี้สิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนนะมันคุ้มมากๆเลยนี่นั่นนู่นนะคะแล้วมันก็คุ้มจริงๆเพราะว่าสัญญาณเน็ตที่ได้มาคือมันแบบมันดีจริงเนาะและที่สำคัญมันเป็น binary ที่แบบหนึ่งแตกสองแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่แตกสอง หนึ่งแตกสองในที่นี้คือถ้าเราเป็นแพ็กเกจใหญ่สุดหรือว่าเขาเรียกว่าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล เนี่ยเราจะมีเนี่ยที่เป็น binary หนึ่งแตกสองแบบนี้ค่ะสิบห้า สิบห้า สิบห้ากล่องอะค่ะสิบห้า สิบห้า สิบห้าเขาเรียกว่า เอ่อเหมือนเหมือนมี binary แบบเนี้ยสิบห้า สิบห้าช่ออะค่ะซึ่งมันคุ้มมากๆนะคะซึ่ง เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของลูกศิษย์มิ้นคนหนึ่งนะคะที่ชื่อแม่ครูปาเนาะแค่เขาสมัครปั๊บนะคะเขาสมัครแนะนำเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะมิ้นก็ได้ทันทีเลยนะคะเงินที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดวันนั้นก็ได้ประมาณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สามพัน เนาะเนี่ยค่าแนะนำเห็นไหมคะอันนี้เป็นแผงตลาดของมิ้นนะเห็นไหมไม่กี่วันเองอะค่ะซึ่งตอนนี้ก็ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะคะได้เงินมาแค่ไม่นานนะคะก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทละ สองหมื่นหกพัน ละแล้ววันนี้พี่สุขใจก็ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกอีกท่านหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์มินอีกแล้วค่ะในนี้คือลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนเริ่มเข้ามาเป็นแพ็กเกจใหญ่ซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งเราก็จะได้เงินจากตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าค่าตบชิ่งเนาะ ค่าตบชิ่งด้วยค่าอะไรจับคู่ด้วยหลายๆอย่างด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ทำให้มินอะเนี่ยเห็นไหมคะตรงจุดนี้เห็นไหมคะ ทำให้มินอะได้มี เงินนะคะเข้ามาวันนั้นวันเดียวนะคะเข้ามา เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาท แค่มีคนสมัครเข้ามาแค่หนึ่งคนแต่มีอีกข้างหนึ่งคือมิ้นมีคนรอรอที่จะตบกินอยู่แล้วนะคะมันก็เข้ามาเป็น เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทซึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะคะว้าวมากแล้วก็เป็นธุรกิจที่แบบว้าวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมีคลื่นสัญญาณที่ดีมีคุณภาพนะคะมาใช้นะคะแล้วก็ เป็นคลื่นสัญญาณที่ไม่มีปัญหาด้วยนะอินเทอร์เน็ตแบบ เร็วแล้วก็ แรงมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาประหยัดต่อเดือนแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะเฉลี่ยแล้วต่อเดือนแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทและเราก็ได้ธุรกิจมาตัวหนึ่งธุรกิจตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ที่เป็นว่าแนะนำต่อมีรายได้เนาะเราก็จะมีแบบแพ็กเกจที่เราให้เราไปทำรายได้ได้ด้วยตามที่ตอนแรกๆที่ให้ดูไปเนาะก็คือเป็นมีแพ็กเกจเล็กก็เนี่ยตรงนี้นะคะแพ็กเกจว่าเออแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเขามี พี วี คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่คะแนน พี วี เนี่ยค่ะ สองข้าง เวลาสองข้างเท่ากันเมื่อไหร่นะคะสองข้างเราสามารถคุณเอาข้างอ่อนกับข้างแข็งคูณกันแล้วเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ทันทีจากข้างอ่อนนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากๆนะคะและทุกๆคนที่เขามามาสมัครนะคะเราดันขึ้นไปข้างบนจากข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่ถือว่าคุ้มมากๆในที่ตอนนี้นะคะที่ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสามารถเป็น passive income ได้ด้วยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่มิ้นสมัครมันจะเป็นตัวนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ หนึ่งใช่ไหมคะเขาเราอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมคะทุกๆครั้งที่มีคนเข้ามาสมัครเนี่ยทุกเห็นคุณเห็นไหมคะตัว ห้าพัน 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 มีทุกช่องเลยเห็นไหม คือมันมันคืออะไรที่แบบได้เงินเยอะมากจริงๆค่ะเนี่ยไอ้ที่เป็นรูปดาวนั่นนะแปลว่าเราแตกยอดไปแหละเราสามารถตบกินได้ทุกๆทุกๆอันเลยนะคะเหมือนกับเรา matching ได้ห้าร้อยทางนี้ห้าร้อยทางนี้ก็เราก็ตบชิ่งเราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ย หนึ่งพัน ไอ้หนึ่งหมื่นนะ หนึ่งหมื่น เราก็ได้ สองพัน แล้วนะจับกินจับกินไปเรื่อยๆได้เลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเรามีกี่คู่ละหนึ่งคู่สองคู่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ สองพัน ตรงนี้ก็ได้ สองพัน แล้วรวมกับอ่าค่าสมัครไอ้ค่าอะไรนะมีคนมาสมัครหนึ่งคน ก็ได้อีก สามพัน รวมก็เป็น เจ็ดพัน กว่าประมาณนี้นะครับคืออะไรที่แบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะแนะนำหนึ่งคนก็ได้เยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็มิ้นเองก็จะเอาเนี่ยคลิปนี้นะคะไปวางที่ปิดกลุ่มปิดที่มิ้นจะสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ด้านของ อ่าหนึ่งเจ็ดห้าว่าเฮ้ยมันได้มายังไงบ้างนะคะแล้วตัวมิ้นเองอ่ะได้มาแล้วมิ้นก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ด้วยเนาะคือเราได้คนเดียวเราก็อยากให้เพื่อนได้ด้วยไงก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยอันเนี้ยเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยบอกว่าทุกคนเอาไซส์ เอ็กซ์ แอล คุ้มที่สุดเนาะอันนี้เป็น พี วี ที่ทุกคนจะได้ไปเห็นไหมคะ พี วี แต่ละไซส์จะมี พี วี อยู่แล้วก็มีโบนัสบริหารทีมด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยสิทธิ์เหล่านี้นะคะเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ถ้าเรายังไม่เข้าใจในสิ่งที่มิ้นอธิบายในตอนนี้นะคะคุณสามารถที่จะไป ทำเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คุณสามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวมิ้นจะฝากลิงก์ไว้ให้ฝากรายละเอียดของการติดต่อไว้ให้นะคะว่าเออเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้เรื่องนี้มากขึ้นเราต้องทำยังไงบ้างแล้วเราก็สามารถที่จะไป ทำเงินได้เหมือนที่มิ้นได้เห็นไหมถ้าเกิดวันนี้คือมิ้นมีมีมีเขาเรียกว่า สูงสุดได้ที่วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะเนี่ยคือมันมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเนาะถ้าเกิดวันหนึ่งมิ้นได้สูงสุดที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วแปลว่าเดือนหนึ่งอ่ะมิ้นได้สองล้านสอง สองแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนมันคือรายได้ที่มหาศาลเหลือเกินและถ้าเราบริหารทีมดีๆนะคะในนี้มันจะมีค่าบริการของ ไอ ที เอส เดี๋ยวต่อเดือนที่เหมือนกับว่าเราต้องให้เขาดูแลค่าบริหารเดือนแต่ละเดือนเราต้องจ่ายสองร้อยสิบสามบาทเป็นค่าบริหารนะคะซึ่งในที่นี้นะคะเรายังมีตลาดนัดออนไลน์ของเขาอีกนะที่เราสามารถเอาของไปวางขายได้ซึ่งเขาเรียกว่าสหกรณ์ออนไลน์ของ ไอ ที เอส ด้วยนะทุกคนสามารถเอาสินค้าของตัวเองไปลงขายถ้าสมมติว่าเราทำเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เราจะมีสิบเจ็ดไอ้สิบห้า สิบห้ากล่องเห็นไหมคะหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย เราจะมีร้านค้าเหมือนสาขา เซเว่น อีเลฟเว่น แบบนี้ค่ะสิบห้าล้านเราเอาของไปวางขายได้สิบห้าช็อป เดินไปทางซ้ายเจอร้านเราเดินไปทางขวาก็เจอร้านเราแบบนี้นะคะอ่ะแล้วทุกๆเช้าเก้าเอ่อตอนหกโมงถึงสิบโมงเขาก็จะมีการมาพูดถึงแผนมาพูดถึงรายละเอียดของแผนการตลาดของเขาแล้วก็เอ่อมาให้เรานะคะเปิดโอกาสให้เราไปแนะนำสินค้าของเราใน ในช่องทางทุกๆวันตอนเช้าค่ะถ้าใครว่างก็สามารถไป ยิ่งขยันมากยิ่งทำมากคุณก็ยิ่งได้มากยิ่งแนะนำคนเข้ามาเยอะเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เยอะเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีๆนะคะมีเข้ามาแล้วนะคะอยู่ที่คุณเองต่างหากที่อยากจะเรียนรู้และพัฒนาเร็วแค่ไหนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะได้เห็นเงินเร็วที่สุดอยากจะได้เงินเร็วที่สุดนะคะคุณลองเข้ามาตัดสินใจอย่างที่มิ้นเล่าให้ฟังมันง่ายๆก็คือเนี่ยเห็นไหมคะคุณเห็นตัว เอ่อตัว A ไหมคะตัวตัวตัวดาวมันจะมีเขียนว่า A B C D เห็นไหมคะนี่แหละค่ะ มันคือตบได้ทุกๆช่องทางนะซึ่งเนี่ย มันจะมีเนี่ยคำนวณจากคะแนน balance แล้วข้างอ่อนข้างแข็งแบบนี้นะคะเนี่ยสองฝั่งนะคะ ถ้าเราจะเอาฝั่งอ่อนนะคะมาคำนวณให้ตลอดถ้าฝั่งฝั่งแข็งเราก็ไม่ตัดทิ้งนะคะฝั่งแข็งเราไม่ตัดทิ้งแต่ว่าทุกครั้งสมมติว่าวันนี้นะคะฝั่งแข็งก็รอฝั่งอ่อนอยู่ใช่ไหมคะเอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งแข็งเขาไปก่อนให้เขาไปโตๆไปก่อนแต่ว่าฝั่งอ่อนมาเมื่อไหร่หนึ่งอันนี้เป็นไซส์ S นะคะเห็นไหมคะไซส์ S เนี่ยต่อวันเราได้เต็มที่ที่ ห้าพัน บาทไซส์ M ต่อวันได้เต็มที่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะค่าแนะนำนะคะเท่ากับต่อเดือน สี่หมื่นสี่แสนห้าพัน นะคะ ไซส์ L ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะคุณเห็นแผนไหมคะไซส์ L ก็ต่อวันเต็มที่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะเนี่ยแผนงานตลาดก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่าคือถ้าคุณมองออกนะคะไซส์ที่คุ้มที่สุดคือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะทุกคนก็อยากจะได้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะแผง binary ของเขาน่ะซึ่งแบบเขาจ่ายเยอะมากโดยรวมๆแล้วอ่ะจ่ายทั้งหมด สรุปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบคำนวณแล้วเนี่ยเราก็ได้เก้า เก้าชั้นนะคะจำนวนอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าชั้นนะคะหลังจากที่เราได้มาแล้วไม่พอนะคะลูกๆหลานๆเลนๆหลนๆเราทำ ไปไปไปเขาเรียกว่าไปแนะนำเพื่อนๆมาใช้บริการ เน็ตดีนะคะแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจของเขาเลยเนี่ยเหมือนการลงทุนครั้งเดียวค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทมันมันเหมือนเป็นการลงทุนครั้งเดียวจบเลยนะคะส่วนสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยคุณจะได้เน็ตที่เป็น หนึ่งปีไปนะคะหนึ่งปีก็คุณไม่ต้องเสียค่าเน็ตแล้วนะคะซึ่งเน็ตนี้ก็จะเป็นเน็ตที่แบบโทรฟรีไม่อั้นเน็ตไม่อั้นทุกเครือข่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญไลฟ์สดนี่คืออร่อยมากนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะสะดุดนะคะและพอปีต่อไปเนี่ยคุณจ่ายเพิ่มอีกแค่ สองพันกับเก้าสิบ บาทคุณก็สามารถต่ออายุการใช้เน็ตได้อีกแล้วนะคะแต่อย่างอื่นคุณไม่ต้องจ่ายแล้วนะค่าแผงที่คุณจ่ายมา หนึ่งหมื่นแปดพัน สองร้อยสามสิบสาม บาทนั้นมันได้จ่ายค่า แผงไปเรียบร้อยแล้วเหมือนจ่ายค่าแผงตลอดชีวิตไปแล้วอะค่ะแล้วลองคุณลองคิดแค่นี้นะคะว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่มาจองแผงไว้ก่อนจองพื้นที่ไว้ก่อนแล้วคุณยังอยู่ข้างบนอ่ะคนในประเทศไทยที่ใช้มาเป็นเขาเรียกว่า partner กับบริษัทอ่ะยังน้อยมากๆเลยนะคะยังอยู่แค่ สองแสน กว่ารหัสเองนะคะซึ่งเราก็ยังเป็นต้นๆของประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะมองเห็นธุรกิจตรงนี้นะคะคุณเข้ามานะคะแล้วมาอยู่สายงานเดียวกับมิ้นนะคะรับรองได้ว่าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่โตได้แน่นอนและมิ้นเองมีความรู้ด้านของด้านด้านการปั้นช่อง TikTok ให้ปังให้ดังให้ได้ตังค์มิ้นรู้เรื่องของเทคนิคการไลฟ์สดแบบไหนนะคะเพื่อให้เพื่อนๆนะสามารถไปต่อยอดได้และมิ้นก็สามารถสอนคุณในเรื่องของ การทำคลิปวิดีโอเพื่อให้เป็นสมมติถ้าคุณอยากจะทำเรื่องหนึ่งเจ็ดห้าให้เป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รู้จักคุณก็สามารถทำได้และกระทั่งตอนนี้ที่มิ้นกำลังอัดอยู่นะคะก็คือการเอาคลิปนี้ไปลง YouTube เพื่อให้เพื่อนๆใน YouTube อีกหลายคนได้รู้จัก เรื่องนี้นะคะ เนี่ยคะแนน อาร์ วี เกิดจากการชำระค่าบริษัทค่าโทรศัพท์นะคะอันนี้คือเติมเงินให้คนอื่นเราได้ตังค์ด้วยนะคะอันนี้คือสุดยอดมากแต่ถ้านี้คือทุกๆทุกๆสิ้นเดือนอ่ะเราจะได้โบนัสนะคะทุกๆวันที่สิบห้านะคะก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆเขาอยากจะเติมเงินโทรศัพท์หรือซื้อสินค้าบริการต่างๆในแพลตฟอร์มของ ไอ ที เอส อย่างที่มิ้นบอกเขามีสหกรณ์ออนไลน์ที่ให้เราเอาของไปวางขายได้ใช่ไหมคะอันเนี้ยทุกๆวันที่สิบห้าเราสามารถที่จะได้เงินจากจุดนั้นด้วยนะคะคือหนึ่ง หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะคะซึ่งเราเอาของไปวางขายยังไงนะคะบริษัทเขามีสอนให้หมดเลยเราอยากจะเอาสินค้าอะไรที่เรามีอยู่แล้วที่เรากินแล้วใช้ดีนะคะเราก็ไปวางในตรงจุดนี้นะคะแล้วทุกๆเช้านะคะเขามีประชุมเขามีอ่าพูดถึงแผนงานองค์กรนะคะเสร็จแล้วก็ เขาให้เราโปรโมทร้านค้าเราเราก็ไปโปรโมทนะคะนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งของการที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำธุรกิจดีๆที่เราไม่ต้องไปตื้อไปง้อขอใครแล้วนะต่อจากนี้ไปนะอ่าเนี่ยค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่บริษัทเขาทำขึ้นมาซึ่งแต่ละคนนะคะเนี่ยชั้นแรกที่ติดตัวคุณนะ พี วี มันจะได้ขนาดนี้นะคุณลองดูนะสิบอ่าหนึ่งร้อย อาร์ วี นะคะคูณสิบเท่าแล้วคุณลงไปเป็นกี่ชั้นอ่ะมันก็คือเงินที่เราจะได้ต่อเดือนนะคะซึ่งมันเยอะมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของการที่เราจะได้สิ่งเหล่านี้ได้เรื่องรายละเอียดสิ่งอ่าทั้งหมดนี้นะคะซึ่งเราก็ต้องอ่ามานั่งเรียนรู้เองด้วยแล้วเขาในบริษัทเขาก็จัดอำนวยความสะดวกให้พวกเราสามารถไปเรียนรู้ ทุกมันจะมีเวลาของเขาเนาะที่เขาจะมีไว้แล้วถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นจะเป็นคนพาคุณเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปศึกษาดูก่อนว่าเอ้ยชอบไหมนะคะถ้าชอบนะคะเราก็สามารถที่จะมาเป็น partner กันและมาเป็นหุ้นส่วนกันเนาะอย่างน้อยคุณได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ เร็วแรงดีคุณลองเปรียบเทียบดูนะคะบางคนใช้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อเดือน สองเดือนปาเข้าไป สามพัน ละคุณไม่ได้อะไรเลยจากการใช้ของคุณแต่ถ้าวันนี้คุณลงทุนแค่ครั้งเดียวมันจบแค่ครั้งเดียวเลยนะคะแล้วลองคิดดูนะคุณแค่ขยันบอกเพื่อนหน่อยว่าเธอมันมีเธอใช้เน็ตเท่าไหร่เธอลองเปลี่ยนเน็ตจากที่เธอใช้อยู่มาใช้แบบที่ฉันใช้สิมันคุ้มมากเลยนะ ต่อเดือนแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะเฉลี่ยแล้วอย่างเงี้ย มิ้นเชื่อว่าเพื่อนๆของคุณนะน่าจะตัดสินใจใช้ได้ไม่ยาก เพราะว่าจากการที่คุณใช้แล้วใช้ดี แน่นอนค่ะ แล้วมิ้นเองก็ยังมีห้องที่เปิดขึ้นมาเป็นห้อง เค โอ แอล ก็คือห้องที่เราสามารถให้ความรู้เกี่ยวกับด้าน TikTok พื้นฐานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คุณอยากจะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ คุณก็สามารถมาเรียนได้ โดยที่มิ้นก็ไม่ได้ไม่ได้ให้คุณได้เสียตังค์นะคะ คุณได้รู้เรื่องของการทำคลิปวิดีโอเพื่อไปหาเงินเพิ่มนะคะ แบบนี้นะคะมันจะสุดยอดมาก และอันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าไปทำในบริษัทแล้วนะเราจะมีตำแหน่งที่เราจะได้ตำแหน่งขึ้นมา แล้วเราจะมีการให้ all sale เนาะ ถ้ามีตำแหน่งแล้วอะบริษัทเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา all sale ก็คือทั่วประเทศทั่วโลกที่เขามาเป็นสมาชิกแล้วนะคะ แล้วเขาซื้อสินค้าเขาใช้บริการหรือเขามีการสมัครเกิดขึ้นน่ะเราจะได้ all sale ทั่วโลก ถ้าเราทำให้สองคนที่อยู่ใต้สายงานเรา หรือเขาเรียกว่า partner ที่อยู่ใต้สายงานเรานะคะ ลูกลูกชั้นลูกของเราเนาะคนที่เราแนะนำมาเนี่ยค่ะเขาประสบความสำเร็จเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนาะถ้าสมมติเราได้รายได้ต่อเดือนแค่ สามหมื่น ต่อเดือนนะ เราก็จะได้ตำแหน่ง Sapphire อ่า Jade ก็คือ ห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ Ruby ก็คือ หนึ่งแสน นะคะ Pearl ก็คือ หนึ่งล้านเอ้ยหนึ่ง หนึ่งแสนเหมือนกันนะคะ แต่ Pearl คือทำติดต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะอ่าแล้วก็ Emerald เนาะเนี่ยค่ะ ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ แล้วก็ไอที่ได้ตังสองเปอร์เซ็นต์นะคะเขาเรียกว่า Blue Diamond นะคะ Black Diamond ได้ห้า ห้าคนที่คุณทำให้เขาสำเร็จนะคะ แล้วก็ Crown Diamond คือคุณทำสิบคนให้สำเร็จสำเร็จยังไง หมายถึงว่าคุณไปทำให้สองคนสำเร็จคุณก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะสองคนในที่นี้คือคุณต้องทำให้สองคนนั้นน่ะมี มีรายได้หลักแสนเนี่ยค่ะ ประมาณ สาม เดือนต่อเนื่องนะคะ คุณได้ทันทีเลยค่ะ คุณได้ทันที ตรง all sale นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทำได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่มิ้นตั้งเป้าไว้ก็คือว่าแต่ละคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา เขาก็ไลฟ์สดเป็น และเขาก็เริ่มมีฐานลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาแล้วนะคะ ซึ่งธุรกิจนี้ต่อยอดไม่ยาก แล้วสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ตลาดด้วยเนาะ คือมันเกี่ยวกับคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ และที่รองรับไปมากกว่านั้นก็คือทุกวันนี้นะคะ ทุกๆคนมีสินค้าที่อยากจะขาย แล้วพอดี ไอ ที เอส ก็จะมีแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าสหกรณ์ออนไลน์ให้เราเอาของไปวางขายได้ด้วยนะคะ ก็เลยทำเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ และที่สำคัญ คุณอยากรู้เรื่องของการ ทำช่อง TikTok ยังไงให้เป็นมืออาชีพ ตรงนี้มิ้นมีเครื่องมือให้คุณด้วย และที่สำคัญมิ้นก็ยังมีห้องที่เรียกว่า เค โอ แอล ซึ่งเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกัน เวลาคุณไลฟ์สดจะไม่มีไม่ได้เดียวดายอีกต่อไปเนาะ เราก็สามารถที่จะช่วยคุณในด้านนี้ได้นะคะ คือถือถือว่าครบเครื่องนะคะ ถ้าใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ มิ้นแนะนำว่าให้คุณเข้ามาหามิ้นเนาะ ให้เข้ามาหามิ้นนะคะ แล้วก็สมัครทิ้งไว้ เดี๋ยวยังไงมิ้นจะฝากเบอร์โทรไว้นะคะเบอร์โทรมิ้นก็ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ แล้วก็ สาม ห้า ห้า แปด นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คุณก็ลองแบบมาเป็น อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้นะคะ สิ่งที่มิ้นทำทิ้งไว้ให้คุณก็คือเป็นอะไรที่แบบ มันสุดยอดจริงๆเนาะก็เดี๋ยวจะเอาทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เอาไปเป็น เอ่อที่ที่เราจะ ให้ทุกคนรู้ด้วยเนาะแล้วแล้วเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเออเนี่ยถ้าเราทำได้ตามที่ตามที่บริษัทเขากำหนดนะ เราสามารถไปเที่ยว ท่องเที่ยวนะทีนี้คือเที่ยวเที่ยวในประเทศนะคะ แต่อันข้างล่างนี่ท่องเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่งที่ว่ามี millionaire นะคะ millionaire เนี่ย million millionaire นี่คือไปถึงต่างประเทศนะคะ Blue Diamond พวกนี้นะคะต่างไปต่างประเทศกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนอยู่แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ และทุกๆคนที่มาอยู่ในใต้สายงานของมิ้นนะคะ หรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันและหุ้นส่วนธุรกิจกันเนี่ย รับรองค่ะว่ามิ้นจะดูแลคุณเหมือนกับคน คุณเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของมิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะได้ไปถึง เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้มี passive income ที่เราทำได้ช่วงหนึ่งแล้วเราเรียกว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะคะ ช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำแล้วมันมันเริ่มโอเคแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะแบบได้ตรงจุดนั้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมิ้นตั้งใจว่าทุกคนเลยนะคะ คุณเข้ามาแล้วนะคะ คุณต้องมีอะไรกลับไปสักอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วแล้วยังไงถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ ทักมาได้เลยแล้วรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวมิ้นพาคุณมาเรียนรู้เพิ่มเติมเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เข้ามาหามิ้นนะคะ